สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่าน
ะ
สวัสดีครับ
ดร.ณรงค์ศักดิ์
ณรงค์ศักดิ์ค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรตินะคะห้องเรียน China Now วรรณกรรมแห่งแดนมังกร
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งท่านอาจารย์ดรณรงค์ศักดิ์นะคะก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศเป็นอย่างยิ่งค่ะและวันนี้นะคะเราก็มาร่วมพูดคุยนะคะในประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังสือ China Now เล่มนี้กันค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมทีมคณะผู้แปลนะครับ ที่ได้เลือกหนังสือ อารยธรรมแดนมังกรนะครับ เอามาแปลแล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยจางเหวยเหวย ซึ่งเป็นเหมือนบรมครูด้านการพัฒนาของประเทศจีนเลยนะครับ จางเหวยเหวยนี่เป็น นักวิชาการที่เคยทำงานในต่างประเทศ เรียนหนังสืออยู่ต่างประเทศใน ยุโรป แล้วเมื่อกลับมาทำงานในประเทศของเขา ด้วยความ รักความผูกพันกับประเทศ แล้วก็ได้มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศจีนในการเปลี่ยนแปลงไปในระยะ 30 ปีที่ผ่านมา เขาก็ใช้ประสบการณ์นี้ในการถ่ายทอดมุมมองเนื้อเรื่อง และก็ เขียนให้มองให้เห็นว่า China Now ในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คิดว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ นักอ่านควรจะอ่านนะครับ ประเด็นสำคัญที่ ตัวเอง ได้สาระจากหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า นอกจาก เราจะได้เข้าใจ การเปลี่ยนแปลง ประวัติศาสตร์ของจีนที่ผ่านมาทั้งเล่าตั้งแต่ระยะสั้นเล่าอย่างสั้นๆถึงอารยธรรมจีนในยุคโบราณ และก็ เปลี่ยนแปลงมาจนกระทั่งสู่ยุคที่จีนเนี่ย ตกต่ำ และก็กลับพลิกฟื้นขึ้นมาสู่ความเป็น New China นะครับ ทำให้เรามองเห็นว่าปัจจุบัน จีนเป็นในปัจจุบันเป็นยังไง และโมเดลที่ ใช้ในการพัฒนาจีนในปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็น ตัวอย่างเป็นทิศทางให้กับ นักพัฒนา สังคมโดยเฉพาะ ผู้บริหารของเราคนที่จะทำงานด้านการบริหาร น่าจะได้ศึกษา หนังสือเล่มนี้เป็นมุมมองตัวอย่างต่อไปครับ
อยากเข้าใจจีนในปัจจุบันต้องไม่พลาดที่จะติดตามChina Now นะคะ
ค่ะ
อันนี้อาจารย์แจน
ครับ
มีคำถาม
ค่ะ ก็หนังสือ China Now นี่นะคะจริงๆก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นเลยนะคะทีนี้ประเด็นหนึ่งที่กำลังเป็นที่ สนใจในตอนนี้ก็คือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนะคะก็เลยอยากจะถามความคิดเห็นนะคะของท่านอาจารย์ดร.ณรงค์ศักดิ์ค่ะว่ามีมุมมองนะคะ
ค่ะ
อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะพี่เสริมนิดนึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีประสบการณ์เป็น
ค่ะ
อดีตผู้ ที่ไปประจำอยู่ที่องค์การยูเนสโกตัวแทนของไทยนะคะตัวแทนของไทยท่านเป็นผู้บริหารมา
อ๋อ ค่ะ ประสบการณ์มากเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ของกระทรวงศึกษาธิการนะวันนี้นักศึกษาผู้ชมทางบ้านได้ฟังในมุมมองนี้ว่าท่านว่านานาชาติคิดยังไงกับจีนนะปัจจุบันนะคะกับหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางด้วยที่อาจารย์แจนค่ะ
เอาประเด็นที่อยู่ในหนังสือนี้ก่อนนะครับ หนังสือนี้เนี่ยได้ให้มุมมองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางความเป็นมาเป็นไปที่ดีเพราะว่าเขาเล่าถึงโครงการที่จะเชื่อมโยง เส้นทางการคมนาคมการติดต่อสื่อสารเนี่ย ในหลายเส้นทางเช่นอัฟกานิสถานปากีสถาน ในไซบีเรียนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับการเส้นทางการ เชื่อมโยง การคมนาคมเนี่ยมันจะทำให้ โลกได้เชื่อมถึงกันแล้วก็ติดต่อถึงกัน สร้าง มิตรสัมพันธ์แล้วก็สร้างความ กลมเกลียวของประชาชน ให้เป็นพลเมืองโลกให้เป็น พี่เป็นน้องที่เราจะมาติดต่อกัน ในมุมมองของ China Now เนี่ยผมว่า มันสอดรับกับทิศทางการพัฒนา ของสหัสวรรษใหม่ของโลกเราและในปัจจุบันเนี่ยทางสหประชาชาติหรือทางยูเนสโกเนี่ยก็มีทิศทางที่จะสร้าง การติดต่อสื่อสาร เชื่อมการแลกเปลี่ยนทางสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมกับชาวโลกนะครับดังนั้นเรื่องหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเนี่ย ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการขยายอิทธิพลจีนอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของอิทธิพลของพลเมืองโลกที่เราจะกลมกลืนผสมผสานแล้วเราเป็น คนที่เราจะอยู่ในโลกใบเดียวกันครับ